หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะ มัน smooth มากอ่ะ มันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ที่ชิมก็ยังเค็มอยู่นะ <laughs> ก็โอเคค่ะ
เป็นการไปเติมความหวานใช่ไหมคะพี่นัท
นัทว่ามันเป็นทริปที่แบบไปพักผ่อนมากกว่าแหละ จริงๆแล้วก็ไปกันหลายคนนะคะ ไปกันประมาณ สิบหก คนค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วก็มีมีเซอร์ไพรส์ของคู่ที่ไปกับเรา คือเขาไปขอแต่งงานกันนะอืม
อ๋อ แล้วคู่เรา
คู่เราก็ไปไปเป็นลูกคู่เขา
สักขีพยาน
<laughs> เป็นสักขีพยานนะคะ ไม่หรอกค่ะ จริงๆแล้วเราก็เราก็เตรียมกันตั้งแต่ที่ที่เมืองไทยแล้วว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์คู่นี้กัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไปทำอะไรทริปที่เราอยากไปอยากไปเที่ยวทะเล
ซ้อมฮันนีมูนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยค่ะ ก็ไปเที่ยวปกติตามตามที่ที่ที่เราจะต้องไปกันอยู่แล้วนะคะ เราอยากไปทำอะไรที่ที่สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไปตีวอลเลย์บอลกันนะ
เห็นว่าเป็นสถานที่ที่พี่นัทอยากไปอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะมาลดีฟนี่คืออยากไปเพราะว่าคือจริงๆทะเลบ้านเราก็สวยเยอะนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะแบบไม่ไม่สะดวกในแง่ว่าเออถ้าเราไปกันหลายๆคนมันวุ่นวายพอสมควรนะนะก็จะแบบคนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ก็จะแบบเที่ยวได้มันๆหน่อยเสียงดังโวยวายได้
ค่ะ
นะคะก็ก็สนุกดีค่ะแต่ว่ามัน
มีเลิกแต่งภายในปีนี้หรือว่ายังไม่บอก
อืมโหมั่วนะเนี่ยเราเนี่ย
มีข่าวออกมา
<laughs> เอ่อก็เดี๋ยวดูดูอยู่ค่ะดูดูอยู่ในนี้คือว่าคือจะแบบ คือยังไม่ได้มีวันระบุแน่นอนนะคะว่าว่าวันไหนเดือนไหนเพียงแต่ว่าราวๆไว้ก็คงไม่ได้แบบไกลมากแล้วก็ไม่ได้ใกล้มาก
เป็นกี่
ยังยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่ยังยังยังไม่อยากจะแบบโฟกัสไปที่วันไหนเดือนไหนปีไหนนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ไกลค่ะ
อืม
อืม
แสดงว่า
เออก็มีคุยคุยกันบ้างแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆนัทก็ครอบครัวเราสองคนก็ก็ไม่ได้แบบว่าห่างไกลกันนะคือก็ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันบ้างเพราะว่าครอบครัวเล็กคือแบบมีพี่น้องสามคนคุณพ่อคุณแม่คุณยายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากแต่นัทอะครอบครัวใหญ่แต่ว่าที่สนิทสนิทกันก็จะมีไปมาหาสู่กันอยู่ก็ไม่ได้แบบว่าเอ่อ ไม่ได้ขัดข้องอะไรกันในแง่ของการคบหาใช่ไหมคะก็มีความสุขกันอยู่แต่ว่าณเวลานี้ก็คือต้องต้องดูในเรื่องของวันเวลาที่เหมาะสมเพราะคุณอั้มก็ถ่ายละครสองเรื่องนะก็มีคอนเสิร์ตอยู่สองสามคอนเสิร์ตอะไรที่เล่นเล่นกันอยู่ตอนนี้นะคะก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวดูหาเวลาที่มันเหมาะสม คือความพร้อมมันก็ต้องมีแหละไม่ใช่ว่าแบบเออไม่ไม่ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
แต่ว่าถ้าได้วัน
ไปดูมาแล้ว ก็ไปไปดูมาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงวันเดือนปีนะคะแค่แค่ว่ามัน ว่าจะ อืมคือเขาก็ถามมาทุกทุกครั้งที่เจอนะคะแต่คือกับนัทเองก็ยังไม่ได้บอกกลัวว่าจะเบื่อกันว่าเออไม่เห็นบอกสักทีแต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกนะแค่ว่าเออยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะบอกว่าวันไหน ก็เดี๋ยวรอรออีกนิดนึง
ไปดูกับใครอะครับพี่ไปดูกับใครอ่ะพี่
อ๋อ
ไปกับ
ไปดูกับใคร
ดูอะไร <laughs> ดู
ดู
ดูฤกษ์เหรอคะคือจริงๆนะก็จะเช็คดวงทุกๆปีอยู่แล้วนะคะคือเช็คเป็นแบบเออปีนี้เราเราควรจะทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีแบบเออช่วงระยะเวลาที่ที่ที่ควรจะอยู่อยู่เหมือนกันคือ อืม หลายฤกษ์เหมือนกันคือก็ต้องหลายเรื่องใช่ไหมคะ <laughs> ก็เลยก็เลยค่อนข้างเดี๋ยวดูดูดูวันเวลาที่บางทีมันวันที่มันใช่เป็นวันเล่นคอนเสิร์ตยังไงล่ะอ่าก็เลยเดี๋ยวดูก่อน
อ่า
ว่าน่าจะได้สรุปกันหลังคอนเสิร์ตจบ
ปลายปีหรือเปล่า
คอนเสิร์ตอะไรดีอ่ะมันมีตั้งหลายคอนเสิร์ต <laughs> มีหกสองสิบสามอีกนะคะปีเดือนพฤศจิกา
อ่า
ปลายปีน่าจะ ปลายปีได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวขอไปเที่ยวก่อนพักผิวอีกทีก่อน
อ่า
แสดงว่ามีโปรแกรมจะไปเที่ยวอีกเหรอ
มีค่ะมีค่ะมีแถวแถว แถวแถวเดือนเดือนสิงหาเนี่ยค่ะอาจจะไปเอ่อแถวแถวก่อนก่อนถึงนิดหน่อยไม่ไกลนะคะ
มีแต่เซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า
ที่ไหน คะ
ที่ยุโรปค่ะ
อ๋อไปกันสอง
ก่อนไงยังไม่ได้เที่ยว
อันนี้พี่นัท request หรือว่าพี่อั้มอยาก
ก็ request ค่ะคืออยากไปคืออยากไป ค่ะ <laughs> คืออยากไปค่ะไม่ใช่คืออยากไปแบบเออแถบแถบคืออยากไปพักผ่อนไปนิดนึงคือแบบ ไปหลายๆวันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปกันสองคนใช่ไหมคะ
อันนี้จากอยู่แล้วจากทริปนี้จะเป็นของตัวเองใช่ไหม
ทริปนี้ไปกันก็ก็ น้อยลงค่ะก็ก็น่าจะแบบ สี่ห้าคน
เป็น
จะได้มีคนถ่ายรูปให้เราบ้าง <laughs> ไม่ใช่สลับกันถ่าย
จะลุ้นไหมว่า จะลุ้นไหมว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อหมายถึงไปเที่ยวสองคนเหรอคะเซอร์ไพรส์เหรออ๋อ
เซอร์ไพรส์
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่า
โอ้ยอยากอยากอยากรู้ <laughs> ยังไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ไปหาที่ถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้คิดขนาดนั้นแล้วค่ะก็จะยืมชุดไปไง
<laughs>
แต่งตัวสวยก่อนเนาะ
เออ
ค่ะค่ะเนาะเนาะเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว